ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Car Parking กันทุกคนอีกครั้งนะครับ คลิปนี้นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ทดลองสูตรนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแจกสูตรนะครับ จากที่ทดลองแล้วโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็เอาสูตรไปเล่นได้นะครับผม คลิปนี้ก็มาแจกสูตรนะครับ ก็หลังจากที่ทดลองมาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ไปทำลายมานะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ลายข้างๆผมก็เดี๋ยวจะไปทำนะครับ ตัวอักษรเดี๋ยวก็จะแกะออกนะครับ จะไปทำลายใหม่ครับ อันนี้ก็ติดไปก่อนนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วใครที่ดู เอช พี ไม่ทันนะครับ ก็มาดูคลิปนี้นะครับผม ก็แจกไปเลยนะครับ ก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ เอช พี ตามนี้เลยนะครับ เกียร์นะครับ ช่วงล่างก็เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ถ่วงก็เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะครับ รีเซ็ตนะครับ เข้ามาดูในเกมนะครับผม ลายนะครับ อันนี้จะเป็นกระจกบักนะครับ ยังไม่ได้สอนนะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นมีใครทำนะครับผม ก็เลยยังไม่สอนนะครับ แต่ถ้าอยากให้สอนก็คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวจะพาทำนะครับ ลายก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลายข้างๆรถเดี๋ยวจะไปแกะออกนะครับ เดี๋ยวจะทำลายใหม่นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะทำป้ายทะเบียนนะครับ คิตตี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ เป็น Hell Kitty นะครับ คิตตี้นรก ออกแบบเองนะครับ งานงานมือนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปแจกในพัน sub นะครับ คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทำลายต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปวิ่งให้ดูนะครับ ล้อก็เป็นล้อทำเหมือนกันนะครับ ทำบั๊กเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูนะครับ มีควันด้วยนะครับ ผมก็ใส่ควันควันสีมาด้วยนะครับ เป็นควันสีม่วงนะครับ ให้มันเข้ากับธีมสีรถนะครับ ให้โหดๆหน่อยครับ เป็นคิตตี้แบบเวอร์ชันโหดๆหน่อยนะครับ อันนี้จริงๆผมก็ตั้งใจจะขึ้นไปวิ่งบนเพดานให้ดูนะครับ หยอกหยอกหยอกนะครับ เดี๋ยวจะไปดันโลให้ดูนะครับผม ผมก็จะมาเริ่มที่เส้นนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าติดแล้วนะครับ ยาวเลยนะครับ นี่นะครับ มีควันสีม่วงรอด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาวิ่งแบบว่าไม่เร่งความเร็วคลิปให้ดูนะครับ แบบความเร็วปกติเลยนะครับ แบบจากเกมฉบับต้นฉบับเลยนะครับ เมื่อกี้ก็คือเร่งความเร็วคลิปนะครับ เดี๋ยวก็จะมาวิ่งแบบไม่เร่งความเร็วคลิปให้ดูนะครับ ไปแล้ว ก็จะประมาณนี้นะครับ วิ่งพันทั้งเส้นแน่นอนนะครับผม อันนี้ผมก็ถอนเกียร์กลับมานะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ นะครับ พอถึงก็ดับพอดีนะครับ ผมก็ลองมาเป็นร้อยรอบเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ กว่าจะได้นะครับ สูตรนี้นะครับ ก็ทดลองมาหลายรอบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นสอนอะไรก็ติดตามกันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ